Oh, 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 potato, banana, shalala, katata,
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Mark Charnel นะครับ ตอนนี้ผมจะไปซื้อนะครับ น้ำปั่น เดี๋ยว ไปดูกันว่านะครับ ผมจะซื้อน้ำอะไรนะครับ ไปชมกันเลย ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่ร้านนะครับ
Oh, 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 potato, banana, shalala, katata,
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับผม
oh, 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 sha.
อยู่ที่ร้านนะครับผม มาซื้อของ ตอนนี้นะครับก็ได้น้ำแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็คลิปวันนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย